ไปอีกด้านนึง
สวัสดีครับพบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน
ไม่ใช่นั่นเออ อย่างนั้นใจอย่างนั้นเลยหน้านะตั้งหน้าแปลงไปเลย
ประจำวันที่
เอาแค่หน้าแปลงนั่นนะเออตรงนั้นน่ะมันสวย
10 สิงหาคมแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม
เปลืองก็เปลืองไว้ตั้งหน้าแปลงน่ะ
ช่วงนี้เรายังอยู่
อยู่มันแห้ง ทางนั้นหนาไปเลย
ที่การเกาะติดสถานการณ์นะครับ
แหละ
ในการทำผนัง
เดินไปหน่อยเอาตรงนู้นเหมือนกันยาวไปเลย
นะก่อผนังแต่ว่า
ทำอย่างเงี้ยหน้าแปลงข้างล่าง
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ใช่การก่อผนังด้วย อิฐบล็อกเอ้ยไม่ใช่อิฐบล็อกอิฐมวลเบาอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ผนังสำเร็จรูป ผนังสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยว วันนี้จะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าประยุกต์ดัดแปลงนะไม่ใช่ประยุทธ์นะประยุทธ์ไม่เอา <laughs> เรื่องของการประยุกต์ดัดแปลงนะ คืออย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนนะ ไอแผ่นสำเร็จรูป แผ่น ผนังสำเร็จรูปมวลเบาแบบเนี้ย มันก็ นำมาใช้ได้นะแต่ว่า มันก็ต้องมาประยุกต์ดัดแปลงเนาะให้สามารถ ก่อแล้วก็เข้ากับวัสดุตัวอื่นได้นะครับอันแรกคืออย่างนี้ จุดแรกเนี่ยคือเรื่องของรอยต่อนะรอยต่อระหว่างตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นปูนธรรมดานะครับก็แต่ว่าเป็นปูนที่เขาให้มาด้วยนะให้มาด้วยตอนซื้อพร้อมกัน ทีนี้ประเด็นที่จะต้องคุยนะอย่างนี้ ถ้าเป็นพื้นนะพื้นที่ปู พื้นกระเบื้องเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องขึ้นมาอีกนะประมาณ 5-6 เซนนะ กว่าจะถึงพื้น finishing ใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำซึมจากข้างนอกอย่าลืมว่าตรงนี้มันคนละผิวกันนะ แล้วนี่ก็เป็นอีกผิวหนึ่งเป็น3ผิว นั้นโอกาสที่น้ำจะรั่วซึมเนี่ยก็มีนะครับบอกว่ามีนะครับดังนั้นก็วิธีแก้มีหลายอย่างนะครับก็คือ ใช้ น้ำยากันซึมแต่ว่า มันเป็นแบบที่ต้องผสมกับคอนกรีตเนี่ยผสมกับตัว ซีเมนต์เนี่ยนะครับแล้วก็ ผสมปุ๊บแล้วก็ยาหรือว่ายัดเข้าไปนะครับแต่ว่าที่เราเลือกใช้เป็นอย่างนี้ เป็นก็เรียกว่า Flex Shield Flex Shield เดี๋ยวหาดูถังก่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ถังผมซื้อมาเองนะก็คือใช้วิธีทา อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยก็ทาให้สูงไปเลยแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจุดประสงค์ผมอยากให้ทาตรงนี้ ระหว่าง2เนื้อเนี่ยเนื้อนี้กับเนื้อนี้นะแล้วก็เนื้อปูนเนี่ยเป็น3เนื้อนะ เราไล่ทา สองรอบ3รอบอะนะอย่างเงี้ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึม ของน้ำนะทั้งข้างนอกข้างในเลยนะ ข้างนอกด้วยข้างนอกก็ทานะครับแต่ว่า ไม่แต่ว่าตรงนี้ก็ทาเนี่ยทา เขาเรียก Flex Shield นะครับอันนี้ทาลงไปเลยนะไม่ต้องผสมกับ ผสมกับคอนกรีตนะครับ หน้าตาเป็นก็เหมือนคล้ายๆคอนกรีตนั่นแหละนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยของเราจะเป็นผนังคู่นะ double wall ดังนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้มาก็จะมีอีกอันหนึ่ง นะมีอีกชั้นหนึ่งนะซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อจะปิดเสา จุดประสงค์ก็ปิดมุมเสานะ double wall นะครับ เนี่ยแต่ถ้าเทียบกับไอ อิฐมวลเบานะมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็มีโอกาสรั่วซึมเหมือนกันนะมันเป็นสองผิวเหมือนกันนะผิวนี้กับผิวนี้แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยเป็น ประสานเฉยๆ นะครับทีนี้ไอ้การใช้แผ่นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นไรนะมันก็โอเคซึ่งตรงนี้เราปิดไปแล้ว เนี่ยปิดไปแล้ว นะเอาปูนนะเอาแบบนะแล้วก็เอาแบบเอาปูนใส่มาปิดไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันมีหลายจุดนะที่ต้องประยุกต์ดัดแปลงเหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเสาเอ็นนะ ตรงนี้ก็เป็นเสาเอ็นแต่มันก็ไม่ใช่เสาเอ็นซะทีเดียว นะแต่คือทำเสาเอ็นนั่นแหละ ดูแล้วก็จะแน่นหนากว่านะเพราะอะไร อ้าวนี่ตรงนี้มีความแน่นหนามากนะตัวเนี้ยถือว่าแข็งกว่าอิฐมวลเบาเยอะนะแข็งแรงเลยละ นะแล้วก็เอานี้เจาะนะ นี่6มิลอันนี้9มิลเจาะเสร็จก็เอาไอ้เขาเรียกว่า epoxy นะ epoxy ที่ครั้งที่แล้วถ่ายให้ดูเนี่ยก็คือเป็นสองส่วนผสมกันมันมีตัวที่เป็น ตัว base กับตัว hardener นะผสมกันแล้วก็ ใส่เข้าไปในนี้เนี่ยมันก็จะมีความแน่นหนา แล้วยังไม่พอนะก็จะมีแนวนี้ใช่ไหม3เส้น แล้วก็นี่ยึดจากฝั่งนู้นมานะครับ ยึดกับตัวนี้ยึดกับตัวนี้อันนี้แน่นหนาก็เสาเอ็นทั่วไปนะ <laughs> แน่นหนาก็เสาเอ็นทั่วไป พอสักพักเนี่ยเราก็จะ เอาแบบนะ มาแปะนี่แล้วก็เทหล่อเลยนะครับทีนี้ มันก็จะมีเรื่องของความแน่นหนาอีกนะจะเห็นว่ามันมีร่องนะ ร่องเห็นไหม ร่องนี่จะช่วยให้เป็นการล็อกอีกนะครับซึ่งวิธีนี้ถือว่าแน่นหนานะตรงนี้ก็จะกลายเป็นผนังไปด้วยนะ ถ้าเป็นวงกบก็จะเป็นวงกบตรงนี้นะครับ ถามว่าใช้ตัวนี้เป็นวงกบได้ไหม ถ้าผู้ขายก็บอกได้นะแต่ว่าผมก็ไม่ชอบนะ เพราะว่าจะใช้วงกบแบบ เสาเอ็นทั่วไปที่เราใช้นี่นะครับก็คือทำตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นวงกบ ก็ใช้ได้นะครับ นี่เป็นอันหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันหนึ่ง อีกจุดหนึ่งนะที่เป็นประตูนะครับวันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ วันนี้เพิ่งทำเสร็จ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นผนังก่อเป็นผนังคู่นะครับ ตรงนี้เป็นทึบหมดนะดังนั้นก็จะใช้อันนี้ จะสะดวกและดี ใช้อันนี้จะสะดวกและดีนะเนี่ย เป็นผนังคู่อันนี้เป็น single wall อันนี้เป็น double wall นะส่วนที่เป็นตรงนั้นนะก็จะหล่อขึ้นมานะเหมือนเสาเอ็นนะครับตรงนี้มาจบที่นี่ครับ ปกติเนี่ยมันเป็น double wall นะครับมันก็จะเป็นคู่มาตรงกลางก็เป็นช่องโหว่ใช่ไหม เราก็ใช้ไอ้นี่ครับอิฐมวลเบาของเรานี่แหละอุดแล้วแปะเลยนะ แล้วตรงนี้ก็หล่อเป็นเสาเอ็นนะครับเหมือนเมื่อกี้นะ เป็นเสาเอ็นแล้วก็ให้ได้ระยะกับวงกบตรงนี้ ให้ได้ระยะกับวงกบตรงนี้ ครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูชนิดของประตูตรงนี้นะครับว่าเราจะ ทำอย่างไรให้มันสวยนะเพราะว่าตรงเนี้ย มันติดเสานะ แต่ต้องมาดูประตูนะเป็นแบบไหนถ้าประตูที่มันสามารถใช้อย่างนี้เลยก็โอเคถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้อง หล่อเพิ่มตรงนี้ นะ เป็นผนังออกมานะครับสัก กี่เซนก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมต้องไปเช็คประตูตรงนี้อีกทีนะครับว่า มันเป็นประตูแบบไหนแนวไหนนะ ครับพอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยทำกันแบบว่าเร็วมาก อย่างดูอันนี้นะอันนี้ก็กำลังจะทำเสาเอ็นนะ นี่นะครับก็มันก็จะบางนิดนึงนะมันก็จะ10เซนเท่ากับ 7.5 เซนนะตรงนี้ 7.5 เซนหนาออกมาเนี่ยนะครับ ก็ แบบนี้จะมีความหนาแน่นสูงเลย นะครับ แบบนี้จะมีความหนาแน่นสูงเลย ความแข็งแรงนะความหนาแน่นแน่นหนานะแน่นหนา เห็นไหมครับก็ผสมผสานนะระหว่างวัสดุสมัยใหม่นะกับวิธีการก็น่าจะเป็นวิธีการเก่านะอันนี้ก็เหมือนเสาเอ็นนั่นแหละแต่ว่ามันจะบางนะครับแล้วก็ มันก็ต้องปิดไปถึงรูนั้นด้วยเนาะ ครับอันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ที่ทำวันนี้ เร็วมากวันนี้ อย่างอันนี้คู่นะผนังคู่อันนู้นก็ผนังคู่นะครับอย่าลืมว่าอย่างสมมุติว่าอันนี้11เนี่ยมันก็คือต้องเท่ากับ22แผ่นนะฝั่งนู้นอีกนะ อย่างเงี้ยเป็นคู่นะเราคู่หมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ3วันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ3วันนะครับสามารถจัดการกับการก่อผนังแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ3วันเนี่ยเสร็จเลยถือว่าแบบเร็วมาก นะครับเร็วมากจน ไซต์ข้างๆเนี่ยบอก มาถามว่าพี่ซื้อที่ไหนครับผมอยากได้บ้าง <laughs> เร็วมากเลย <laughs> เมื่อวานนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่วันนี้เสร็จแล้วนะครับดูนะครับเนี่ยเท่าที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยคือใช้เวลาแค่3วันนะครับพูดง่ายๆว่า1วันเนี่ยได้มากกว่า 45 แผ่นนะครับ 1 วันเนี่ยได้มากกว่า 45 แผ่น อันนี้ออฟฟิศเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ยังเย็นดีนะแต่ยังไม่มีไฟมืดนิดนึงนะครับ ดูนะครับที่ผมถ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ 3 วัน วันนี้วันที่ 3 นะ 1 2 3 ใช่ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ส่วนที่กำลังจะทำเนี่ยด้านล่างนะครับ ก็มีแค่ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกแนวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกแนวหนึ่งก็ จะหมดละ หมด ผนังมวลเบาผนังสำเร็จรูปมวลเบาที่เราจะออกแบบที่จะนำมาใช้ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ทวนอีกทีนะครับ ประเด็นในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเรื่องของการป้องกันการรั่วซึมนะ อันนี้ก็ใช้น้ำยา Flex Shield เดี๋ยวผม จะพาไปดูเห็นพอดี นี่นะครับ อาจารย์หันหน้ามาให้ผมหน่อย Flex Shield ดู Flex Shield นะครับ นี่ซีเมนต์ทากันซึมนี่นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่ห้อจระเข้ เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อแหละนะแล้วก็มีหลายชนิด มันมีชนิดที่ เป็นน้ำยาผสมเข้าไปในคอนกรีตนะผสมเข้าไปใน ซีเมนต์หรือปูนนี่แหละ แล้วก็ ใช้ในการ อุดที่นี่เลยนะ อีกแบบหนึ่งนี่คนละแบบ อันนี้คือแบบทานะครับ ซึ่งเดี๋ยว บนดาดฟ้าเนี่ยข้างบนสุดเนี่ยเราก็ต้องทาอย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยต้องทาเพื่อความแน่นอนนะอันนี้ใช้วิธีทา นะครับดูนะครับเนี่ยไล่ทา อันนี้เหตุผลก็กลัวมันจะซึมนะก็เลยทาแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมเน้นตรงนี้นะครับ เน้นตรงนี้นะครับ อันนี้ประเด็นที่ 1ประเด็นที่ 1 ในวันนี้นะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือการประยุกต์ดัดแปลงนะ เมื่อใช้อันนี้แล้วเนี่ยคือมันไม่ได้จบในตัวของมัน จริงๆมันก็เหมือนกับไอ้ นู่นแหละ อิฐมวลเบานั่นแหละ แต่เพียงแต่มันเป็นวิธีการใหม่นะทั้งวิธีการผลิตแล้วก็วิธีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกวัสดุนะ วิธีการเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก material science นะครับ นั่นแหละ เขาก็สามารถทำแบบนี้ขึ้นมาได้โดยที่มันไม่หัก นะไม่หักและแข็งแรงนะผ่านการทดสอบ ปกติวัสดุแบบซีเมนต์เนี่ยมาทำยาวๆแบบนี้ แล้วไม่ได้มีเหล็ก เขาเรียกเป็น pre-stressed concrete เหมือนอย่างนี้นะ มันก็จะหักง่ายนะครับ อย่างเงี้ยเป็น pre-stressed concrete เนี่ยเขาต้องแบบว่าเหล็กที่อยู่ข้างในนะก็ดึงเหล็กดึงยืดออกมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ1 ถึง 5ไม่น่าจะถึง 5 2-3% แหละ แล้วเสร็จแล้วหล่อเสร็จ ตัด พอตัดปุ๊บมันหนีบเหมือนบนทางด่วนนะแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ ผมถามดูแล้วมันมีลวดอยู่ประมาณ4เส้นเส้นเล็กๆประมาณ2มิล แต่ว่าทำไมมันอยู่ได้นะ มันอยู่ได้ด้วยความแข็งแรงของวัสดุ นะด้วยการรีดออกมาเหมือนรีดเหล็กเงี้ย
เหนียวเกินไป
แต่ว่าถามว่ามันเปราะไหม
ปั่นให้เองนี่
มันก็มีแตกบ้างนะจากการขนส่งเนี่ยอยู่
อย่าเหนียวมันนะเองอย่าเหนียว
สองแผ่น
คนปั่น
แต่ว่าไม่ได้เปราะขนาดนั้นนะครับไม่ได้เปราะขนาด เปราะขนาดนี้นะ อันนี้เปราะกว่านะครับแต่ว่าเนี่ยเนื้อแน่นแข็งแรงอ่ะประเด็นที่2คือการประยุกต์นะ ก็ต้องใช้เสาเอ็นนะวิธีการหล่อเหมือนเสาเอ็นนี่แหละแต่ว่าพอยึดกับตรงเนี้ย มันเหมือนยึดกับเสาเลย มันไม่ได้เหมือนยึดกับตัว อิฐมวลเบานะเพราะว่าตัวเนี้ย เจาะหรืออะไรเนี่ยตัดอย่างนี้นะครับด้วยลูกหมูเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันแข็งกว่านะแข็งและแน่นกว่านะครับดังนั้นก็พอทำเสาเอ็นเนี่ยมันไม่ต้องยึดกับเสาละ ไม่ต้องยึดเจาะกับเสา แต่ถ้าเป็นไอ เนี่ย อิฐมวลเบาเนี่ยมันต้องยึดกับเสานะหรือยึดกับเสาเอ็น แต่เนี่ยไม่ต้องนะ อันนี้ทำแค่โครงขึ้นมาเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ยึดกับตัวพวกนี้ได้เลย ก็ถือว่า ก็ง่ายนะง่ายแล้วก็สะดวก ง่ายแล้วก็สะดวก นี่คือประเด็นที่2นะประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3ก็คือรวดเร็ว อย่างที่บอกว่าลองไล่ตามดูนะ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย3 วันนะครับเรียกว่าชั้น1เนี่ยแทบเสร็จหมดเลย เหลือบางส่วนที่เรามีพวกหน้าต่างมีวงกบมีอะไรเงี้ยเราจะใช้อันนี้ นะครับอันนี้ทำมาเนี่ยก็เป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะรวมๆ แต่มาเจอไอ้นี่นะครับ3 วันครับเนี่ย3 วัน 3 วันแค่นั้นเองถือว่าเร็วมากนะครับ เร็วจนไซต์ข้างๆบอกอิจฉาบอกว่าซื้อจากที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอซื้อบ้างนะครับ ก็เร็วนะครับแต่ว่าการซื้อหาเนี่ยมันต้องวางแผนนะ วางแผนซื้อแล้วก็วางแผนผลิตเหมือนกับไอ้แผ่นพวกนี้แหละครับแผ่นพวกนี้นะครับ วางแผนซื้อล่วงหน้าก็2 สัปดาห์นะครับถ้าวางแผนล่วงหน้าแล้วก็ จะเร็วแต่ถ้าอยู่ๆจะไปสั่งซื้อแล้วให้งานมันเร็ว เร่งงานนะอันนี้เร็วกว่า แต่ก็ไม่แน่นะอันนี้ก็ การผลิตช้าแต่ว่าการทำเร็วนะอย่างอันนี้มีขายทั่วไปนะครับแต่ว่าทำแล้วช้านะครับ ประเด็นนี้อีกนิดนึงมารู้สึกว่าค่อนข้างยาวนะอย่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการประยุกต์นะดัดแปลงผสมผสานนะระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ นะหมายถึงว่าวัสดุนี้กับวัสดุนี้แล้วก็เสาเอ็นนะโดยการหล่อนะครับ แล้วเพื่อทำวงกบตรงนี้ นะครับเดี๋ยวตรงนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะพามาดูพรุ่งนี้น่าจะได้ทำนะครับประเด็นตรงนี้นะ ถ้าท่านตามดูคลิปของเราก็จะรู้เลยว่ามันเร็วมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องของเพิ่มนิดนึงนะเป็นไอเดียที่เราใช้ในการ ประยุกต์ดัดแปลงเหมือนกันนะ ขนย้ายนะอันนี้ขนย้ายได้ถึง6แผ่นนะครับ ปกติใช้อย่างนี้หามนี่ก็ไกลๆไม่ไหวนะ แต่ว่าใกล้ๆใช้แบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ถ้าซื้อไอ้ตัวเขาเรียกจระเข้นะมายกก็ประมาณ 3 4 4 5 พันนะเขาบอกนะแต่อันนี้ผมเอาตามไอเดียนะของพวกเราเองนะก็บอกว่าเอาล้อเนี่ยประมาณ1,000อ่ะ4ล้อ แล้วก็มาทำกันเองนะบอกแบบนี้ดีกว่านะอันนี้ก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ก็ 3-4 พันนะนี่นะครับก็ใช้ได้ดีนะเห็นเขาบอกใช้ได้ดีแต่ก็ระวังตรงนี้นะต้องห่างๆให้ถูกแล้วถ้าวางแค่ปุ๊บแผ่นนี้หักได้นะครับแผ่นนี้หักได้นะครับ โอเคครับถ้างั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะ คลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะมันค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างยาวโอเคสวัสดีครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ